โอ้จวดจวด
สวัสดีเด้อมื้อนี้ ยายมงกับยายน้อยพามาเลาะริมหนองโพเด้อ
<laughs>
<laughs> แสง เบิ่ง
โอ้ยแสงหลายโพด
ท้องฟ้ายามบ่าย
มันแสงหลายคือทาย
แสงหลายทายบ่ได้
ท้องฟ้ายามบ่ายเด้อ
ทายบ่ได้คือต้องไปทายทางพุ่น
เบิ่งท้องฟ้ายามบ่ายเบิ่งริมหนองโพ ยามบ่ายค่อยแลงแล้วล่ะ
มาตากแดดกันเด้อ
อืม จะไปเร็วหลายบ่เห็น
มันเลาะตากแดด
<laughs> บ่เห็น
หาวิวสวยๆ
มันบ่เห็นว่าเขาถ่ายหยังมันมันแสงแดดสะท้อน
บ่เห็นดอก
ไม่เห็นดอกมันมีแสง
ไม่แสง
ทายยังมาแรงต้องไปทายสุก
อู้ริมหนองโพสวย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 
ถ่ายมุมฝั่งแต่บ่เห็น
หนองโพสวย
ไปซื้อไฟฟ้าไงผมยังสิงาม
บ่
ฟ้าไงมีดอกไม้แดงๆงามแตกตาภาพเนาะ
เดี๋ยวมือ มือหน้าจังไป นี่ก็สวยอยู่นี่อย่าไปเร็วหลายมันมัน
แม่ฟ้าก็ไปหาแสงให้มึงก่อน
อันนี้ไฟหน่อย
อืม อืมริมหนองโพ
ไปเบิ่งฟ้าไงผมยังงาม
นี่หนทางเขาเมียบ้าน
ทายไปทางพุ่นประมงบัด
พูนใส่ทางพุ่น
ผมจังวิวงาม
นี่ถ่ายได้แล้ว
ใส่ทางไหน
ทายไปซื้อเฮียนซื้อนั่นให้เจ้าจังวิวงาม
โอ้หุ่นเลี้ยวไปก็เห็นยังเห็นนั่นผู้พานอยู่พุ่นล่ะ
เออเดี๋ยวเห็นผู้ผ่านเห็นบ่
เดี๋ยวก็บ่เห็นเลย
เห็นผู้พาน เห็นวัด ป้าไปเรื่อยๆค่อยๆเฮา
เห็นยายมง
อืม
ไล่ไปไล่ไป
ถ่ายเอาตัวหน่อยกัน
ไอ้มง
ตัวหน่อยกันจูบกัน <laughs> พากันมาเลาะเด้อมื้อนี้เด้อเบิ่งท้องฟ้ายาม บ่ายๆ ท้องฟ้าก็สวยอยู่มันแสบตา หุ่นโอ้ยริมหนองโพ
ท้องฟ้าสดใส
ริมหนองโพ โอ้ย
งามเด้อเขาเบิ่งในโทรศัพท์
พระเจ้ากำลังสร้างบู๊เดี๋ยวผุนภูเขาภูเขา
คือภูเขา
ภูเขาน้อยอยู่โรงเรียน อืม ต้นผักขี้เหล็กกำลังออกดอก
อืม
พระเจ้าจกไหม
ใช่
โอ้หุ่นน้องโพ
ถ่ายไปมันจะงามเนาะ
ถ่ายติด
น้องโพน้องโพ
ถ่ายติดท้องฟ้านำ
ไทยให้มีท้องฟ้างามจะงาม
งามบ่
เลยก็ไปถ่ายเอาขี้ดิน
หุ่นน่ะน้ำใสใส น้ำใสใสแล้วค่อยก็เลี้ยวบ่เห็น ถ่ายไปถ่ายไป หุ่นภูเขาภูเขาใหญ่อยู่โรงเรียนหุ่น เดี๋ยวเห็นพ่อขี้มิ่มหุ่นเห็นท้องฟ้า ฟ้าพร้อมภูเขาใหญ่ อันนี้ป่าป่า
มันก็สวยงามเลยพี่น้องเห็นบ่เนี่ย
บรรยากาศ
มันก็งามแล้วนั่นน่ะมันบ่
รอบบ้านบงเหนือเด้อพี่
มันมีฟ้าพร้อม
น้องเอ้ย บรรยากาศรอบบ้านบงเหนือ บรรยากาศยามแลง ไอ้ที่อย่าไปเร็ว <laughs> อย่าไปเร็วอย่าไปเร็ว บรรยากาศรอบหนอง หนองโพบ้านบงเหนือ
มาถ่ายซ่องนี่งาม
อืม
นั่นเห็นบ่งามบ่บ่
ลังเทียมมันมืด
ถ่ายรูปบัตงามบ่
นี่สวยนี่สวยบัดนี้
นี่นี่นี่วิวนี่สวย
สวยขนาดละซ่องเห็นบ่บ่มีแสง
สวยเห็นเห็น
ฟ้าฟ้าคืองามแต่ว่า
ท้องฟ้า ท้องฟ้าสดใสหนองน้ำพร้อม
ฟ้างามขนาดเลย
นู่น เดี๋ยวไปไกลเห็นภูเขาหน่อยโรงเรียน ท้องฟ้าสวย
มันสิพาไปถ่ายหมองภูเขา
สดใส
เอาละไป
อ่ะไปแล้วไปแล้ว
โอ้คืองามแต่ท้องฟ้ามันบ่
อันนั้น
ถ่ายมันเห็นฟ้าบ่
ก็ได้
โอ้มันบ่งามขนาดนี้ต้อง
ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับสร้างภาพเนี่ย
ข้างข้างหลังนี่มันวัดบ้านเฮา
บ้านเด้อ
อืม
สร้างภาพมืออาชีพ
เป็นวัดบ้านบ้านเฮา
หาวิวสวยๆนะ
อืม
โอ้ยเนาะ
ข้างหลังนี่
แม่แก่แล้ว
ได้ละ
บ้านเฮา
ท้องฟ้าสดใสคือกันยามบ่ายท้องฟ้า
นี่อยู่หลังวัด
ท้องฟ้ายามบ่ายก็สวยงามเหมือนกันเนี่ย แสงแดดสะท้อน
ใช่ไปทำไมบ้านนี้เอ้า
นี่นี่นี่วิวนี่ก็
งามไปบ้าน
สวย
สวย
นี่นี่ก็สวย
น่ะ
สวยงาม
สวยขนาดวิว
สดใสท้องฟ้าหนองโพบ้านบงเหนือเฮา งาม
ว่า
เขาเจ้ากำลังเฮ็ดน้ำโซลาร์เซลล์ ไปใส่บัดนี้เฮา
หนองโพ
ริมหนองโพนี่ท่านนี่ หนองโพเฮาท่านนี่ จะ จะไปเลี้ยวจนเกินเห็นอะไรมันมันมันมองงาม เอาใส่บัดนี้พี่พี่
ไปไสบ้าน
เขาโรงเรียนบ่เพิ่งภูเขาใหญ่บ่
ใช่ไปมุมใดบ้านเสียมุมใดบ้าน เนี่ยมุมดินน้ำงาม